สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนักเตะตัวใหม่ของทีมผมนะครับตัวนี้เพิ่งเข้ามาในเกมของเราเลยเป็นกิจกรรมของบัลลงดอร์นะครับตัวนี้ก็คือในตำแหน่งกองหน้าหรือ เอส ที นะครับก็คือ Ferenc Puskás นะครับมาใน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า นะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับน้ำหนัก เจ็ดสิบสอง เท้าซ้าย ห้า เท้าขวา สี่ นะครับเมส้มก็จะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ นะครับของผมก็เทสามสิบ เรียบร้อยนะครับในส่วนของ skill ที่ผมอัพนะครับก็จะเป็นการยิงหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของความคล่องแคล่วนะครับความคล่องแคล่วก็จะอัพเป็นสามนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการโต้กลับก็คือ skill เต็มของความคล่องแคล่วนั่นเองนะครับ stat โดยรวมหลังจากที่เป็นเมส้มเทสามสิบนะครับฝีเท้าอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับการยิงอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับการเลี้ยงบอลก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับในส่วนของคุณสมบัติพลังแฝงนะครับก็จะมีฟรีคิกทรงพลังนะครับยิงประตูจากที่ไกล playmaker นะครับ work rate ของร่างนี้ก็จะเป็นสูงกับปานกลางนะครับใน Manager จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนไปดู Manager ผมฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
Here on tenterhooks, and you'd have to say with good reason.
เรามาเริ่มใน Manager เกมแรกเลยนะครับจะเป็นยัง ไงเดี๋ยวเราไปรับชม
Stuart, tell us about your pre-match thoughts.
พร้อมๆกันเลยครับ
Well, it doesn't matter how good your players are or what formation they're playing in, you have to earn the right to play. And I'm sure that will have been reiterated by both managers in the dressing room. It promises to be a really good game here.
And he couldn't quite get himself back on side, Stuart.
Well, as a player, you need to be able to change your mind, but he wasn't able to, and that's a poor pass.
Samuel Eto'o. Well, no luck keeping possession. Jude Bellingham. Now with Puskás. Bellingham. The attack continues. They're making considerable progress. Well, he was a long way from goal, but that didn't seem to bother him.
Well, he won't strike a football much better than that. That certainly had the keeper worried.
Vieira. Zinedine Zidane.
อีกฝั่งหนึ่งได้ประตูขึ้นนำผมแล้วนะครับสกอร์ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเขาได้ประตูจากซีดานะครับตัวของกิจเลโทสตาร์นะครับลูกนี้ก็ยิงไกล เวอร์มากแล้วก็สวย
You won't get tired of seeing this, will we?
มากด้วยนะครับ
Because that struck so sweetly. He really does surprise everybody here, not least the keeper. What a good finish that is.
So the ball rolling again with the scoreline standing at one nil. Bellingham. And Mateus has it in a position from which they could potentially do a bit of damage here. Big chance to get them on terms.
ทีมผมได้ประตูตีเสมอแล้วนะครับผมได้ประตูจากตุลามนะครับตุลามเติมขึ้นมายิงสกอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ
Well, as you can see, he doesn't mess about here, does he? He's strong, well-balanced and skillful. That's a top-class finish.
So back underway. One goal apiece here. Patrick Vieira. Mendy. Now Zidane. Here's Eto'o. Socrates. Genuine chance.
อีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ยอมนะครับเขายิงประตูขึ้นนำอีกแล้วนะครับ สกอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ เขาได้ประตูจากโซคราเตสนะครับ โซคราเตสร่าง นี้เป็นซี
Well, I have to say, this is a really good goal.
เอ เอ็ม ที่โหดมากๆนะครับ ผมแนะนำว่า
Just watch his technique here.
ใน Manager ถ้าใครมีงบถึงสามารถ
He just hits through the back of the ball with such power.
ซื้อมาเล่นได้นะครับ
There's no stopping that.
So on with the match. two one is the scoreline. What's going to happen next? Henry. Mendy. And now Henry. Socrates. That is that for the first half here. We've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us. Well, no stopping him. Really vital interception here. Thuram. And on to Toure. In with a chance! Opportunity still there.
ทีมผมก็ยังไม่ตายนะครับ สกอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่ สอง ประตูต่อสองนะครับ ไล่ตีตื้นขึ้นมาผมได้ประตูจากเอโต้นะครับ ลูกนี้ต้องชมเบลลิง แฮมนะ ครับจ่ายสวยมากๆ
Well, just look at how poor the defending is here.
แล้วก็เอโต้
But I have to say, it's still a very tidy finish.
ยิง เข้าไปครับผม
He looked really assured there.
And it's level again here. Both sets of fans being put through something of an emotional mangle. Mendy. Well, they have the advantage. That's good refereeing. Well, a foul after the previous one, and a free kick ensues. An alert intervention. Henry. Vieira. Just twenty minutes remaining now. Still on level terms, moving the ball nicely. Well, he's certainly not alone. Eto'o. Well, he didn't miss by an awful lot. And on to Toure. Thuram. And Bellingham. Now with Toure.
And given a goal at this stage might well.
Can he put them in front?
ตอนนี้ทีมผมก็ได้ประตูขึ้นนำนะครับ แซงเขาได้เรียบร้อยนะครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ สาม ประตูต่อสองนะครับ ผมได้ประตูจากพุชกัสนะครับ ลูกนี้ ก็
Well, here it is again.
หาช่องดีมากๆนะครับ
What a good build-up this is.
พาตัวเองมาอยู่ในพื้นที่ว่าง
Passing, clever movement, and all done at pace, which led to a simple finish.
แล้วก็ยิงเข้าไป ครับผม
That's a real joy to watch.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider. Mendy. Vieira. Zidane on the ball. Well, the referee blows for full time. It ends in a victory for the home team. No complaints from the fans here.
Yes, Derek, well, it could have
จบเกมนะครับที่ผมก็ชนะฝั่งตรงข้ามไป สาม ประตูต่อสองนะครับ พุชกัสเป็น Man of the Match นะครับ โอกาสยิง หนึ่ง ครั้งก็เป็น หนึ่ง ประตูนะครับ โอกาสจ่ายบอล หก ครั้งก็สำเร็จ หก ครั้งครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันต่ออีกหนึ่ง
And they take on Juventus.
Yes, thanks as always, Derek.
เกมนะครับในเกมจะ
We've got two good teams here, so I'm anticipating a really good game.
เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off, and hopefully we're not disappointed.
Now with Puskás. What a save!
In it goes, an early goal.
ทีมผมก็ได้ ประตูขึ้นนำ เรียบร้อยนะครับ
No wonder they're celebrating.
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ผมได้ประตูจากลูซิโอนะครับ เป็น ลูกโหม่งจากการเตะ
Well, here's the replay, and it all starts off with that cross into the box.
มุมนะครับ ลูซิโอเป็น
Just begging for a teammate to get on the end of it.
กองหลังที่ขึ้นมาทำประตูจากการเตะ
And it's a comfortable finish in the end, which is made to look so easy.
มุมบ่อยครั้ง มากๆ
It's a lovely goal.
And the ball moving again. What sort of response will we see from them now? Milinkovic-Savic. Mateus. And Mateus has it. Dani Olmo. Well, it wasn't all that far off the target.
Well, you're absolutely right. That was close, but the game is still very much in the balance here.
Frimpong. Al-Owairan. And credit due, a good intervention. Puskás. Toure! Making sure nothing untoward happened. Superb tackle. It's with Gabriel. Roberto Carlos. Kylian Mbappe. Getting in there to intercept. Lothar Matthäus. Declan Rice. Could be! And a fine stop. And the danger cleared. He has teammates around him. And the whistle is sounded for half-time in this game. So the two teams have switched around and the second half is underway. Well, it's an attractive passing move, but it's all about finding an equaliser here. It's still alive. Oh, great header. Smart stop, though. Lothar Matthäus. Matthäus had chores to carry out defensively. Milinkovic-Savic. And on to Al-Owairan. Plenty of support here. And Thuram winning back possession. Thuram. Running with the ball confidently.
ประตูที่สองเกิดขึ้นแล้วนะครับ ผมได้ประตูจากเอโต้นะครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่สองประตูต่อศูนย์นะครับ ลูกนี้ก็เอโต้โมงอีก แล้วนะครับ
Well, here it is again, and what a perfect cross into the box this is. Just inviting someone to attack it, which makes it a fairly simple finish in the end. It's a really good goal.
So the ball rolling again, two nil the score. Milinkovic-Savic. Now we're inside the final fifteen minutes. Fluency of movement.
Well, making considerable
Progress with the ball. Can he put it away?
ประตูที่สามเกิดขึ้นแล้วนะครับ ผมได้ประตูที่สามจากปุชกัสนะครับ สกอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่สามประตูต่อศูนย์นะครับ ลูกนี้ก็พาตัวเองมายังในพื้นที่ว่าง แล้วก็แปด้วยขวาเน้นๆเต็มๆเข้าไปเลยครับผม
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed. Roberto Carlos. Here's Milinkovic-Savic. Drogba. Is it going to be? And there it is, the final whistle, and the fans will be leaving the stadium with smiles.
จบเกมนะครับที่ผมก็ชนะฝั่งตรงข้ามไปสามประตูต่อศูนย์นะครับ ปุชกัสคะแนนเฉลี่ยเกมนี้อยู่ที่ แปดจุดสาม นะครับ โอกาสยิงหนึ่งครั้งก็เป็นหนึ่งประตู โอกาสจ่ายบอลหกครั้งก็สำเร็จสี่ครั้งครับ สำหรับผมนะครับ ปุชกัสในตำแหน่ง เอส ที โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า นะครับ ในโหมดผู้จัดการทีมหรือ Manager Mode นะครับ ผมให้เขา เก้า เต็ม สิบ คะแนนนะครับ ข้อดีของเขาเลยนะครับ ในเรื่องของการจบสกอร์ เขาจบสกอร์ได้คมมากๆนะครับ ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวา เท้าขวาเขาอาจจะมีบิดเบี้ยวหรือไม่ตรงกรอบไปบ้างนะครับ แต่โดยรวมในเรื่องของการจบสกอร์ไว้ใจเขาได้นะครับ เขามีความเร็ว มีความพลิ้ว มีความคล่องตัวสูงนะครับ ในเรื่องของการหาช่องหรือหาตำแหน่งเพื่อทำประตูหรือในเรื่องของเกมรุกอะครับ เขาพาตัวเองไปยังพื้นที่ว่าง หรือพาตัวเองไปยังช่องว่างที่สามารถจบสกอร์ได้ดีเช่นกันนะครับ ในเรื่องของการจ่ายบอลนะครับ เขาจ่ายบอลดีมากๆนะครับ มีแอสซิสต์ให้เพื่อนบ่อยๆด้วยเช่นกันนะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับ เขาตัวเล็กนะครับ แต่เขามีความสมดุล มีความแข็งแกร่งพอสมควรนะครับ ลูกตื้อลูกแย่งบอลหรือว่าลูกเบียดกับกองหลังอ่ะ เขาสามารถปะทะได้หรือชนได้ในหลายๆจังหวะเลยนะครับ ในส่วนของข้อเสียนะครับ ในเรื่องของเท้า เท้าที่ถนัดของเขาครับ จะเป็นเท้าซ้ายห้า เท้าขวาสี่นะครับ มันก็เลยทำให้บางจังหวะที่เขาจะจบสกอร์ด้วยเท้าขวาครับ มันอาจจะทำให้บิดเบี้ยวหรือหลุดกรอบไปได้นะครับ เวลาเขายิงด้วยเท้าขวา แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือปุชกัสร่างเนี้ยเขาลงมาเอาบอลต่ำพอสมควรนะครับ ก็เกือบเกือบครึ่งสนามเลย มันก็เลยจะทำให้บางจังหวะที่เราจะสวนกลับหรือว่าทำเกมรุกไปครับ ในตำแหน่งที่เขาควรจะอยู่อ่ะ มันอาจจะขาดไปนะครับ มันก็เลยทำให้เกมรุกของเราอาจจะขาดมิติในเรื่องของการเติมเกมหรือว่าในพื้นที่ที่เราจะสวนกลับได้นะครับ อีกหนึ่งอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือในเรื่องของจังหวะการยิงบางจังหวะครับ เขาง้างเท้าช้า มันก็เลยทำให้จังหวะการยิงอะครับเสียไป อาจจะทำให้กองหลังฝั่งตรงข้ามเข้ามาบล็อกหรือเข้ามาแย่งบอลจากเท้าไปได้นะครับโดยรวมแล้วนะครับ Ferenc Puskás ในตำแหน่ง เอส ที โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า ในโหมดผู้จัดการทีมหรือ Manager Mode นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเป็น เอส ที อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่โหดมากๆ และน่าเล่นมากๆนะครับ ในโหมด Manager เขามีความครบเครื่องครับ จบสกอร์คม มีความเร็ว มีความพลิ้วนะครับ หาพื้นที่ที่สามารถจบสกอร์ได้ หรือหาพื้นที่ตัวเองช่วยสร้างสรรค์เกมรุกของทีมของเราได้ดีพอสมควรเลยนะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนชอบกองหน้าสไตล์นี้นะครับ ก็สามารถจัดมาเล่นกันได้นะครับ เป็น เอส ที อีกหนึ่งตัวนะครับ ในโหมด Manager ที่ผมคิดว่าโหดมากๆนะครับ และน่าเล่นมากๆนะครับ ในโหมด Manager
Oh my God!
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว Ferenc Puskás ในตำแหน่ง ST OVR หนึ่งร้อยห้า นะครับในโหมดผู้จัดการทีมหรือ Manager Mode เพื่อนๆท่านไหนใช้นักเตะตัวนี้อยู่ชอบหรือไม่ชอบนักเตะตัวนี้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆท่านไหนคิดเห็นยังไงกับนักเตะตัวนี้ก็สามารถแชร์แบ่งปันกันได้เช่นเคยเลยนะครับก่อนจากกันไปนะครับผมฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ